อยากที่ปลูกอ้อยมาอ้อยคั้นน้ำเนี่ยมาหนึ่งปีแล้วเนี่ยคุณลุงคิดว่าข้อดีของการปลูกอ้อยแบบคุณลุงมันดียังไงบ้างคะ
ตัวนี้จะปลูกหนเดียว
จ้า
หนเดียวอยู่ได้สี่ถึงห้าปี
ค่ะ
และจะอยู่ที่เรารักษา
จ้า
แต่ถ้าปลูกมันไหนจะต้องจ้างเขา และจะใช้คนงานเยอะ
ค่ะ
ราคาต้น ราคามันก็ถูก ทางนั้นเขากำหนดราคาแต่ของเรากำหนดเอง
ใช่ไหม จ้าคือ
ครับ
เวลาขายมันน่ะคนซื้อหัวมันกำหนดราคาให้เรา
นั่น กำหนดราคาให้เรา
แต่ขายน้ำอ้อยคุณลุงกำหนดราคาเอง
ครับก็พื้นที่ตรงเนี้ยมันทำน้อย ปลูกอ้อยน้อยแต่มันกำไรมันเยอะกว่ามันอีก
มันเป็นสิ่งที่น่าทำตรงที่มันทำน้อยได้มากนะคะคุณลุงใช่ไหม
ครับ มันสนใจตรงนี้เหมือนกันครับครับสวัสดีครับ
ใช่
ช่างเทพเนาะ
จ้า
ครับช่างเทพบ้านภาชี
ตำบล
อยู่ตำบลบางกูครับ
อำเภอ
อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์
คุณลุงพอดีเห็นในสวนอ้อยคุณลุงอ่ะมันสวยงามมากเลย
นะ
คิดยังไงถึงเริ่มปลูกอ้อยตัวนี้คะ
คิดยังไงถึงเริ่มปลูกอ้อยอ้อยตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อมันทำงานก่อสร้างมาก่อนเนาะ
อ๋อเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างทำบ้านพวกนี้ใช่ไหม
ครับทำบ้านทั่วไปเลยครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็มันเหนื่อย
ก็เลยลองเปลี่ยนมาปลูกอ้อย
ก็ลองเปลี่ยนว่ามาปลูกอ้อยดู
ในสวนคุณลุงในพื้นที่กี่ไร่คะ
พื้นที่นี่อยู่ประมาณหนึ่งไร่ครับ
หนึ่งไร่ปลูกได้ประมาณกี่ต้นอะคะ
ครับ ผมปลูกได้ถามเป็นตอก่อนถามเป็นกอก่อนเนาะ
พอ
ผมปลูกไว้ประมาณหกร้อยกอ
หกร้อยกอ
ครับหกร้อยกอ
ปลูกมาได้กี่ปีแล้วคะ
อันนี้ปีที่สองครับ
เข้าปีก็คือครบหนึ่งปีแล้วเข้าปีที่สอง
ท่านี้ปีครบครับนี่ครบปีที่สอง
อืมค่ะ
ปีที่สองลำต้นมันจะมาเป็นอย่างนี้
จ้าการปลูกอ้อยเนี่ยถือว่าปลูกยากไหมคะคุณลุง
ลำ ง่ายครับ ง่ายนะ
วันนี้จะมาขอความรู้คุณลุงว่าถ้าวันนี้
นะครับได้
หนูอยากเริ่มต้นปลูกเลย
จากเริ่มต้นจากการปลูกใช่ไหมครับ
จ้าจะต้องเตรียมดินยังไงวางแผนยังไงก่อนจะปลูก
เตรียมดินยังไง
ตัวนี้วิธีการเตรียมดินลุงก็ใช้รถไถส้มเราธรรมดาไถได้เลย
ครับ ถ่ายได้ถ่ายได้เลยแต่ทำให้มันเรียบเรียบ
ดินที่คุณลุงไถแบบนั้นน่ะมันจะต้องเอาปุ๋ยเอาขี้วัวอะไรใส่เข้าไปไหมหรือไถดินเฉย
อันนี้ไถดิน ปรับหน้าดินเฉยๆ
ๆอ๋อ
เวลาไปปลูกก็เอายางรถไปใส่เลยทิ้งระยะ
ทำ คุณลุงทำไมต้องใส่ยางรถหนูสงสัยเหมือนกัน
ใส่ยางรถทำไมต้องใส่ยางรถมันก็ เวลาตัดหญ้า ตัดไปมันจะไปดูลำต้น
อ๋อ
นี่ข้อหนึ่ง
เราปลูกก่อนค่อยใส่ยางรถหรือเอายางรถมาใส่ก่อนคะ
ใส่ยางรถใส่พร้อมกันเลยครับยางรถใส่ ใส่ก่อนเลยเรียงตามระดับเลยครับ
อ๋อ
เรียงตามที่เรา มาร์กไว้ก่อนเลยครับ
จ้า
แล้วก็เอาปุ๋ยขี้วัวขี้ควายมาเทใส่ในยางรถ
อ๋อมาเทใส่
เทใส่แล้วก็คลุกเลย
คลุก
เอาจอบคลุกเลย
แล้วก็ลำต้นลงได้เลย
แล้วก็ลำต้น
อ่าลำต้นสมมติว่าเป็นเหมือนที่คุณลุงถือมา
ลง สมมติลำต้นเนี่ยอันนี้เป็นลำต้นอย่างเงี้ย ครับก็มันไม่ต้องใช้อะไรมากมายครับมันแค่นี้ ก็ฝังลงไป
วางแนวนอนอย่างนี้ได้เลยเหรอคะ
ครับเนี่ยวางแนวนอนเพื่อใช้ตามันขึ้น ก็ถมไป
อ๋อ
อย่าไปถมเยอะ
ในกระถางหนึ่งก็เอาลงแค่ลำเดียวแบบนี้
เอาลงห้าชิ้น
ห้าชิ้น
ห้าชิ้น
ต่อหนึ่งกระถาง
ต่อหนึ่งกระถาง
จ้ะ แล้วระยะห่างระหว่างแถว
ระวัง
เท่าไหร่คะ
ระวัง นักว่างนี่มันประมาณสองเมตร
ระหว่างแถวสองเมตร
แต่วางแถวสองเมตรครับ
แล้วระหว่างกอระหว่าง
ระหว่างกอเมตรห้าสิบ
เมตรห้าสิบกับสองเมตร
ครับ
เมตรห้าสิบกับสองเมตร
ครับ
จ้ะ แล้วหลังจากที่เราปลูกแบบนั้นเรียบร้อยแล้ว เราต้องรดน้ำมันบ่อยแค่ไหนคะคุณลุง
รดน้ำประมาณสามวันทีหนึ่ง
สามวันทีหนึ่ง
สามวันสี่วันทีหนึ่ง รถก็เปิดสปริงเกอร์ไปเนาะ
แล้วเขาก็หมุนข้างบนใช่ไหมคะ
เขาก็ทำงานไปแล้วก็ไปนอนเปล
โอ้โหทำเกษตรสมัยใหม่
ครับ
เนี่ยถ้าเปิดอย่างนี้ก็จะหมุนทั่วสวนเลย
ครับ หมุนทั่วสวนเลยครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
สามวันลดทีตั้งแต่ต้นเล็กๆแล้วมันนานขนาดไหนมันถึงจะต้นโตเพื่อที่ให้เราสามารถตัดได้คะ
ครับสามวันดูไปก็ทีหนึ่ง นานประมาณสิบเอ็ดเดือน
เกือบปีเลย
สิบเดือนสิบเอ็ดเดือนตัดได้เลยครับ
อ๋อค่ะ แล้วสังเกตยังไงว่าลำไหนมันจะมีรสชาติเริ่มหวานแล้วคะคุณลุง
รสชาติเริ่มหวานแล้วเขาจะมีข้อตาจะเริ่มถี่ ข้อตาเขาจะเริ่มถี่ลงครับ
อ๋อเราก็จะเริ่มรู้แล้วว่านี่คือตัดได้แล้ว
ครับนี่คือตัดได้แล้วตาตัวบนจะเริ่มถี่
จ้า
ครับ
แล้วลำต้นมันช่วงเกือบปีเนี่ยค่ะคุณลุงต้องใส่ปุ๋ยใส่อะไรดูแลมันยังไงบ้างไหมคะ
ไม่ได้ใส่อะไรให้มากมายเขาใส่ตอนเขาขึ้นมาพ้นจากกระถางอย่างเช่นอย่างนี้ครับ
อันนี้คือคุณลุงปลูกเสริมใช่ไหมคะ
อ่ะไม่ปลูกเสริมครับอันนี้ตอที่ที่สามแล้วครับเนี่ย
หมายหมายความว่าเราตัดจนจนมันเตียนหมดเลย
ตัดรอบหนึ่งแล้ว แล้วก็มาตัดรอบที่สองไปแล้ว
ต้นนี้ปกติก็จะเป็นแบบนี้
ก็จะเป็นแบบนี้อ่าแต่ก่อนตัดล้างสวนไปแล้ว
อ๋อแล้วมันก็เกิด
นะ ทีนี้ แล้วมันเกิดมามันก็มีลำต้นที่สูงขนาดนี้
อ๋อ
แล้วก็ตัดตัวนี้ไปขาย
แสดงว่าปลูกครั้งหนึ่งมันตัดได้ตลอดเลย
อันครับตัดได้ตลอดเลยครับ
เหรอ
อันนี้อันนี้ตัวที่สาม
อ๋อ
อันนี้ตัวที่สอง ตัวแรกตัดไปหมดแล้วครับ
ปีแรกอ่ะเรารอมาสิบเอ็ดเดือนจ้ะเราตัดไปแล้ว
ปีแรกเอาไปหมดแล้วครับ ตัดไปแล้ว
พอมาตัดรอบที่สองนี่มันต้องรออีกนานไหมคะ
ก็นี่เริ่มตัด เออไม่ต้องรอนานเขาจะขึ้นเสริมลูกเขาขึ้นเสริมมาเลยครับ
อ๋อมันก็จะมีขึ้นเสริมเรื่อยๆแบบนี้เลย
ครับขึ้นเสริมเลยครับ มันจะขึ้นเสริมอย่างนี้ครับเนี่ย
อืม
แล้วก็ตัดตัวแม่เขาไปขาย
ก็ลูกมันก็โตขึ้นมา
ลูกมันก็โตมาอีก
เอ้ามันก็ง่ายสิคะคุณลุงเพราะว่ามัน
ครับมันก็ผมถึงว่ามัน ปลูกหนเดียว
ใช่ไหม
ครับปลูกหนเดียวเขาก็สามารถอยู่ของเขาอย่างเงี้ย แล้วก็
อ๋อ
พอตัดออกปุ๊บเราก็จะ เริ่มการใส่พวกปุ๋ยขี้วัวขี้ควายเพื่อจะปิดหน้าที่เราตัด
จ้า
เพื่อจะปิดหน้ามันเลยแล้วก็รดน้ำเขาหน่อย
อืม
สองวันสามวันก็กิน
ถ้าถ้าหน้าฝนก็ไม่ค่อยได้รด
ทุกหน้าฝนนี่ไม่ต้องครับ
จ้ะ
แล้วมันจะออกมาเงี้ยอันนี้ตอที่สาม
ค่ะ แล้วคุณลุงดูแลหญ้ามันยังไงทำไมมันถึงแบบสะอาดสะอ้านสวยอย่างนี้คะ
หมดกัดปล่อยให้มันรกไปเลยเนาะแล้วก็เอาเครื่องตัดหญ้าตัดเลย
จ้ะ แล้วลำมันอ่ะจะสวยมากเลยคุณลุงต้องดึงก้านใบมันบ่อยแค่ไหน
อันนี้ตามอัธยาศัยครับ
<laughs> แล้วแต่อารมณ์
แล้วแต่อารมณ์ครับ
แล้วแต่แล้วแต่ว่างไม่ว่างตอนไหน
แล้วแต่ว่าง
อ๋อแล้วการที่คุณลุงมาตัดใบมันทิ้งแบบเนี้ย มันมันดียังไงกับต้นอ้อยคะ
มันดีไงมันจะได้พุ่งพุ่งขึ้นสูงครับ
อ๋อ
อย่างเช่นอย่างนี้มันมันพุ่งมันจะขึ้นสูงตัวลูดขึ้นไปเลยครับ
ก็คือมันจะสูงชะลูดเลยเนาะ จ้าแล้วทำไมคุณลุงต้องมัดตรงแบบนี้ด้วยคะ
มัดตัวนี้เพราะต้องการให้มัน ไม่งอ
อ๋อมันก็จะตรงขึ้นเลย
ครับบางทีมันขึ้นมาเนี่ยมันจะงอเงี้ยออกมาข้างนอก มันจะบาดเนาะ
อืม จ้า
แล้วก็หอบไปซะ พอหอบไว้ปุ๊บมันก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อย
ค่ะ
ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งใบจะทิ่มตา ถ้าปล่อยรก เวลาเราเข้าสวนใบจะทิ่มตาและคนเราจะขี้เกียจเข้าสวน
อ๋อ การปลูกอ้อยเนี่ยมันมีตรงไหนที่เป็นความยากไหมคะเท่าที่คุณลุงปลูกมา
เอ
มีปัญหาแมลงมีสัตว์รบกวนมีอะไรไหมคะ
๊ อันนี้ไม่เคยฉีดเลยครับยาฆ่าหญ้าอะไรก็ไม่เคยฉีดยาฆ่าแมลงอะไรก็ไม่เคยฉีดครับอยู่อย่างนี้แหละครับ
มันไม่มีอะไรยากเลยใช่ไหมคะ
ครับ มันอยู่อย่างนี้เลยครับไม่ไม่มีอะไรยากครับ
อ๋อ เหรอที่ตัดสินใจปลูกอ้อยที่เป็นคั้นน้ำตอนแรกเลยคุณลุงไม่กลัวเหรอว่าปลูกมาแล้วคุณลุงจะเอาไปขายที่ไหน
กลัว กลัวครับเป็นตัวนี้กลัว
<laughs> แล้วคุณลุงทลายกำแพงยังไง
ก็ ทำไง คิดว่าที่ของเรา
จ้า
มันเสียก็เสีย มันได้ก็คือได้ ยอมไป ของ ทิ้งสักไร่หนึ่งไป ครับทิ้งสักไร่หนึ่ง
อ๋อ ก็คิดหนักใจอยู่ไหมใช่ไหมคะ
มัน คิดหนักใจเหมือนกันว่าจะไปยังไง จะออกไปท่าไหนจะไปขายให้ใคร
แล้วคุณลุงเริ่มขายยังไงทีนี้
ก็เริ่มเอาไปคั้นสิบ เอาไปสามสิบขวดเข้าหมู่บ้าน หนึ่งขับรถเล่น แก้เขิน
จ้า
คิดว่าตัวเองนั้นไปขับรถเล่น
ค่ะ
ครับ ไปขับรถเล่นไปในหมู่บ้านแก้เขินว่าขับรถเล่นไปจะขายได้ก็ได้ไม่ได้ก็ช่าง ขับรถก็
เพราะของคุณลุงเอง
ขับเขาก็ประกาศไปก็มีไมค์ประกาศอยู่บนรถเนาะ
รถคันนี้เลย
ขับอยู่คันนี้เลยคันเดียวจบ
อ๋อ แล้วขายหมดไหมคะวันแรก
คันเดียวนี่จบเลย วันแรกขายหมดไปสามไอเอ่อ ขายไปสามสิบขวด เข้าไปหมดต้องกลับมาอีกรอบหนึ่งลองอีก สี่สิบขวดหมดอีก
คุณลุงรู้สึกยังไงบ้างวันนั้นความรู้สึกเลย
รู้สึกว่ามันได้นะ มันใช้ได้ครับ
อ๋อ
มันก็ใช้ได้คนตอบรับดี
จ้า
ครับวันหลังก็ใส่ไปเลยหนึ่งร้อยขวด หมด
อ๋อ
ทีนี้มันก็ไปเรื่อยๆครับ
ขายได้เรื่อยๆเลย
ขับขายได้เรื่อยแล้วก็ค่อยไปเรื่อยๆตามหมู่บ้านใกล้ๆ ทีนี้เรื่องการอายก็เริ่มจะหมด
อ๋อตอนแรกคุณลุงไม่เคยค้าขายมาก่อนใช่ไหมคะ
ไม่เคยเลยครับไม่เคยทำงานก่อสร้าง
ก็เลยพอจะไปขายของก็จะเริ่มอายๆเขินๆอยู่
อายอายเขินๆว่าจะไปขายให้ใครและใครจะมากินของเรา
จ้ะ อ๋อพอได้ขายแล้วฉลุยเลย
เพราะ ก็ขับรถเล่นเนาะขับรถเล่นไปก็ใส่น้ำอ้อยไปด้วยครับ เขาก็โบกมือเขาก็ขอซื้อเขาก็ขาย
ถือว่าประสบความสำเร็จในการปลูกอ้อยในพื้นที่หนึ่งไร่ไหมคะตอนนี้
ครับ ว่า น่าจะประสบความสำเร็จครับได้ดังใจเลยครับ
ได้ดังใจไหมคะ ใช่ไหม คุณลุงถ้าวันนี้มีคนอยากเข้ามาเยี่ยมชมสวนคุณลุงมาได้ไหมคะ
มาได้ครับ
เขาสามารถติดต่อได้ยังไงบ้างคะ
ติดต่อได้ก็ทางโทรศัพท์อย่างเดียวครับ
ที่เบอร์โทร
เบอร์โทรของผมนะครับครับศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ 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 ห้า ศูนย์ หก ศูนย์
วันนี้ต้องขอบคุณคุณลุงมากนะคะที่ให้โอกาสทางช่องเข้ามาเรียนรู้วิธีการปลูกอ้อยมันอาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งขอบคุณค่ะ
ครับ ครับครับครับขอบคุณครับ